วันเสาร์ที่ 7 กรกฎาคม 2555 เป็นวันที่พสกนิกรชาวไทยเฝ้ารอคอยให้มาถึง เพราะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคพื้นที่เกาะเกร็ดเป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่พระองค์ท่านจะเสด็จพระราชดำเนินผ่านทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเองและชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงมาเฝ้ารอคอยเพื่อชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่านกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
65 ปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา คนคิดแนวทางพระราชดำริ
อยากมาถวายพระพรให้ท่าน ให้มีอายุยืนยาวอยู่พวกเรานานๆเนาะ เรารักท่านนะคะ
ป้ามาจากอยุธยาค่ะ ออกจากบ้านตี 5มาถึงนี่6 โมงปลื้มใจมาก <laughs> ปลื้มใจมากดีใจมากเลยค่ะ
ที่มีความรู้สึกที่มากที่สุดก็คือเป็นความภูมิใจ คิดซะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยท่านเสด็จผ่านหน้าบ้านเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีความรู้สึกว่ามันเป็นบุญของเราครั้งหนึ่งที่พระองค์ท่านเชื่อว่าเหนื่อยมามากๆแล้วขนาดพระองค์ท่านประชวรนะคะยังนึกถึงประชาชนของพระองค์ท่านเนี่ยถือว่าเป็นบุญของประเทศไทยอย่างมากเลยที่ได้รับพระเมตตาขนาด
เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี ชาวมอญที่เกาะเกร็ด นำโดยนางทวีวรรณ แม่เพลงวัย 63 ได้แต่งเพลงเจ้าขาว ซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของชาวมอญ มีเนื้อหาแสดงความจงรักภักดี และถวายพระพรให้ทรงพระเจริญ ซึ่งนำมาขับร้องในขณะที่ขบวนเสด็จผ่าน
วันนี้นะคะหลังจากที่ได้ยินข่าวเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วตอนเย็นเนี่ยเรา มาคุยกันกับพี่สาวนะคะก็เราแต่งเพลงเนี่ยเนื้อเพลงจริงๆเนี่ยคือเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ แต่ทำนองเนี่ยใช้ทำนองเพลงเจ้าขาวโบราณเลย เพราะว่าเพลงเจ้าขาวเนี่ยมันเป็นเพลงพื้นบ้านของเราอยู่แล้วเนื้อเพลงมันอธิบายอยู่ในตัวเองเลยว่ามันกลั่นมาจากหัวใจของพวกเราทุกคนเลยคนเกาะเกร็ดเจ้า ขาวลาวละลอกหอมแต่ดอกดอกเจ้าเอ๋ยจำปา นับเป็นบุญอันแสนสูงส่งที่พระองค์เสด็จมาเท ลาเจ้าเอ๋ยเจ้าขาวลาวละลอก
ตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมา บรรยากาศโดยรอบของเกาะเกร็ดยิ่งคึกคัก เพราะประชาชนต่างทยอยกันมาเพื่อรอชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในช่วงเย็นก่อนที่ขบวนเสด็จจะเสด็จพระราชดำเนินผ่าน เกิดฝนตกหนักลมแรงมาก แต่ประชาชนยังคงนั่งรอเพื่อรอรับเสด็จพระองค์ท่านอย่างไม่ย่อท้อ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อในหลวงมาฝนจะหยุด กระทั่งเวลา 18 นาฬิกา ขบวนเสด็จเสด็จพระราชดำเนินมาถึงที่เกาะเกร็ด สายฝนเริ่มซา ท้องฟ้าเปิด แดดออก เป็นสิ่งที่สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับประชาชนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จยิ่งนัก เสียงตะโกนกึกก้องทรงพระเจริญจากสองฟากฝั่งเจ้าพระยา รอยยิ้มแห่งความปลาบปลื้มปิติของพสกนิกรชาวไทย 7 กรกฎาคม 2555 จะเป็นอีกหนึ่งวันแห่งความสุขของคนไทย ที่ได้ชื่นชมพระบารมีขององค์พ่อหลวง รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ ธัญชนกศรีธเนศชัย ทีมข่าวระวังภัย รายงาน